โอเคผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับพี่ที่ช่องกำนัน แป้งนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ยังอยู่สุพรรณอีกเช่นเคยนี่ นะครับ เห็นไหมยังอยู่สุพรรณนะครับผมก็วันนี้นะครับพอดีแบบว่ามีวัยรุ่นสุพรรณอะไรอย่างเงี้ยอืมแบบจะมาแบบ วี ห้าสาม วี เอส ห้าสาม อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ เราไม่ได้ว่าจะไปแข่งขันอะไรกันนะครับ คือเราจะไปวิ่งเล่นกันนั่นเองนะครับ ก็น้องเขาบอกว่า เออคันนี้เอ่อ วิ่งเป็นยังไงบ้างพี่ไหนลองวิ่งดูกันสักหน่อยเล่นๆอะไรอย่างนี้นะครับผมเราไม่ได้แข่งขันอะไรกันนะครับ แล้วก็เป็นเด็กอ่าเป็นเด็กที่รู้จักกันด้วยนะครับ ก็น้องๆที่แถวในสุพรรณนี่แหละรู้จักกันนั่นเองนะครับผม ก็ เดี๋ยวเรามาชมกับเจ้าเวฟส้มของเจมส์ซังกันดีกว่านะครับผมว่า คืนนี้จะพร้อมหรือเปล่านะครับผมไปนี่นะครับผมนี่ก็คือเจ้าเวฟส้มของเจมส์ซังของเรานั่นเองนี่
ติดติด GoPro ด้วย
ฮะ
ติด GoPro
ติด GoPro ด้วยใช่ไหม
ใช่
เยโดก็วันนี้เดี๋ยวเราจะติด GoPro แปดกันที่หน้ารถของเจมส์ซังเลยนะครับ แล้วก็ คันนี้ไปวิ่งสนามมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหเป็นยังไงบ้าง
สนุกเยอะ
สนุกใช่ไหมเยโดเป็นไงอยู่อยู่ยังไง
ใครโดนเด็กวะ
ไอ้นี่ใครโดนแดกเย ไม่ต้องถามว่าอยู่ไหวไหมต้องถามว่าใครโดนแดกบ้างใช่ไหม
ใช่
ไอ้เยสโอ้โหคันนี้ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้ทำแบบว่ามาวิ่งเฉพาะทางเราทำเป็นพวกดันโลเนาะ
มันเครื่องรถทริปเครื่องตั้งแต่ไปพังงาเลยเครื่องนี้
เออ
ไม่ทำอะไรเลย
นะครับไม่ได้ทำอะไรเลย
เอามาเปลี่ยนสเตอร์หน้าอันเดียวจริงๆ
ใช่
ตอนเราเราอยู่นู่นเราใส่สิบสี่ยี่ห้าไปพังงา
แล้ว อ่า
กลับมาปุ๊บเปลี่ยนสเตอร์หน้าเป็นสิบสามยี่ห้าแว้นในสนามต่อ
ก็แว้นได้เลยนะครับ
แล้วมานี่ก็ใส่สิบสี่ยี่ห้าเท่าเดิมเหมือนรถทริป
ใช่ ใช่ คือบอกเลยว่าไม่พังนะครับผมแล้วก็ body รถเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็น body แบบถอดท้ายเป็นทรงเชงไม่ใช่นะครับ
เหล็กทั้งคัน
มันยังเป็นเหล็กทั้งคันยังแบบเป็นรถทิปอะเอาแบบว่าทรงตลอถ้า
ใช่ มีแค่ arm กับเหล็กที่ยึดท่อที่เป็นมีเนียม
อ่าอ่า ใช่แล้วก็มีดุมย่อเนาะ
นอกนั้นเหมือนเดิม
ดุมย่อด้วย
นอกนั้นเป็นรถ
นอกนั้นก็คือเหมือนเดิม
เหมือนรถออกโรงงานเลย
ดูดิโอ้โหบอกเลยว่าคันนี้ยังแบบถ้าอยากให้ลู่ลมจริงๆก็ต้องถอดแบบเป็นทรงเชงอะไรอย่างนั้นนะ
ถอดอันนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยสตาร์ทมือ
นะ
ไม่ต้องลากนี่สตาร์ทมือก็ใช้ได้หน้าไมค์ก็ขึ้น
ใช่
ครบทุกอย่างอ่ะ
ใช่ นะครับก็ไม่ได้ว่าไล่เป็นทรงเชงโดยเฉพาะทางนะครับผมก็สำหรับคืนนี้แบบว่ามีวัยรุ่นแบบว่าจะมาขอแก้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เองว่าไงวะ
รอบแรกโดนไกลไง
เออเราแรงโดนไกล ผมสำหรับใครที่กำลังมองหารายได้นะผมก็เพียงง่ายๆเลยนะครับเล่นเกมครับผมที่ แอดไอวินนะครับบอกเลยว่าตอนนี้กระแสกำลังมาแรงมากแล้วก็หารายได้กันง่ายแบบมากๆนะครับผมเขามีบริการ True Money Wallet ด้วยนะนะครับโอนไวฝากถอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและที่สำคัญถ้าบอกว่ามาจากช่องบิลลี่เตโยรับไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่สมัครก็ได้แล้วนะครับผมอย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะครับแอดกันไปในไลน์ แอดไอวิน โอ้มาแล้ว โอ้
เดี๋ยวผ่อนให้ เดี๋ยวรอรอ
เดี๋ยวรอบนี้ผ่อนให้เหรอ
รอบนี้เดี๋ยวรอ
อ๋อ คือต้องบอกก่อนว่ารอบที่แล้วนี่เรายืนสเตอร์สิบสี่ยี่ห้าอ่าแล้วรอบนี้เราจะลดหน้าใช่ไหม
สิบสี่ยี่ห้า ใช่แล้วใส่สิบสามลองดู
ลดหน้า สิบสามยี่ห้าอ๋อลองดู
ลองดู ไม่รู้ไม่รู้จะตัดก่อนหรือว่าไม่ตัด
อ๋อถ้าตัดก็ถือว่าอยู่ประมาณห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรนะ
ใช่จะตัดไม่เกินห้าหกร้อยอ่ะ
อืม แต่ต้องบอกก่อนว่า G คันนี้มันไม่ได้สวยงามสวยหรูเหมือนคันอื่นนะ
บอกแล้วร้อยยี่สิบจี
เออร้อยยี่สิบ G นะเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปเอาว่าร้อยยี่สิบ G วิ่งยังไงเออ
แดงร้อยสี่สิบจี
เฮ้ย นะครับผม
รอดูรอดู
เราดูเราดูโอเคก็เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวขอเตรียมตัวก่อนนะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนสเตอร์อะไรกันก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ เอาง่ายๆที่ลับ
ข้างทางข้างทาง
ที่ลับเออที่ลับแล้วกันที่ลับแล้วกันนะครับผมโอเคถ้าใครพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยสีขาวแม่งนำนะเนี่ย
รถใครที่อยู่ฝั่งไอเจมมาไม่รู้มาไหมเจมนำ เจมนำปุ๊บ
ใช่เหรอ
เจมน้ำเจม เจมน้ำ โทรเข้ามา หาเขาประทับ
โอเค เป็นยังไงบ้างครับผมทุกคน นี่
ธรรมดา
ทรงผมมันยุ่งหมดเลย ออกไปแป๊บเดียว ออกไปแป๊บเดียวใช่ไหมเออ ก็ ก็น้องๆที่รู้จักกันในสุพรรณเนี่ย คือเขาแบบว่า เอ้ย รถพี่วิ่งอะไรยังไง เดี๋ยวลองแบบว่า อันนี้กันดู ลองวิ่งเล่นๆกันดู ไม่ได้แข่งขันกันนะครับผม ลองวิ่งเล่นๆกันดู เราก็เลยเออ เอา GoPro ไปถ่ายด้วยอะไรอย่างงี้ แบบสนุกขำขันกันนะครับ ไม่ได้จริงจังอะไรกันนะครับผม นี่ ดูสภาพรถ นี่เป็นไง ความรู้สึกเป็นไง
รถตัดก่อนนะครับ
รถตัดก่อนใช่ไหม
แต่ตัดพอดีที่พี่บินยืนเลยแต่ว่า
เออ ใช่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 นะครับ เราเพราะว่าเรารถสเตอร์หน้าเนาะ
ใช่
รถสเตอร์หน้าหนึ่งฟันมันก็เท่ากับหลังอีกสองฟันนู่นเนาะเนาะ
อันนี้ไม่รู้เพราะใส่
สองฟันหรือว่าฟันกว่านู่นแหละ
เพราะใส่สิบสี่ยี่ห้าไม่ตัดก็เลยใส่สิบสามมาวิ่งดู
ใช่สิบสี่ยี่ห้ามันไม่ตัด
ครับ
สเตอร์เอ่อสเต็ปห้าสามทุกคนก็รู้ดีกันอยู่แล้วว่าสิบสี่ยี่หกก็วิ่งได้สิบสี่ยี่ห้าก็วิ่งได้ หรือถ้าคนแบบไล่จี๊ดๆอะไรมาสิบสี่ยี่สี่อย่างนี้เนาะ ก็วิ่งได้นะครับในสไตล์รถแบบขับเล่นอย่างนี้นะครับ ก็นี่ก็ห้าสามตรงรุ่นเยโด
ตรงรุ่น เดี๋ยวเปลี่ยนสเตอร์อีก
เดี๋ยวเปลี่ยนสเตอร์อีกเป็นเท่าไหร่
ยี่สี่ เดี๋ยว สิบสามยี่สี่
สิบสามยี่สี่เพราะว่าอันนี้มันตัดเร็วกว่าใช่ไหม
ใช่มันตัดไวเกิน
อ๋อ เยโด ถ้าใส่สิบสี่ยี่ห้ามันไม่ตัดก็ลองใส่สิบสามยี่สี่ดูใช่ไหมว่าเออเผื่อไปดันโลด้วย
ใช่ ใช่ใช่
อ๋อ เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามี อ่ารอบเมืองกันอีกนะ
อ๋อ เออ เราไปรอบเมืองกัน
ใช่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 นะครับผมคันนี้คันส้มนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าไม่พังว่ะ เป็นไมมันไม่พังวะไม่เข้าใจ
ไม่ฟัง ทุนไง
โคตรทนอ่ะเนาะ
อืม
โอ้โห คือเราประกอบกันเองแล้วแบบ สุดจริงๆเว้ยเฮ้ย ทั้งดันโลทั้งแบบ เล่นแว้นแบบเล่นตลอดเลยนะทุกคนทุกคนก็คงรู้กันดีว่ารอบเมืองสุพรรณบุรีนี่มันสี่สิบสองกิโล
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ปื๊ดลากไปปื๊ดยก แล้วก็ลากอีกลากลากลาก โอ้โห จนแบบ
ลากแต่ละทีไม่ต่ำกว่าโลอะ
โลกว่าสองโลต้องมี
โลโลกว่าใช่ต้องโลบวก
อือหือ
แต่ลากกันยาวๆเล่นด้วยตลอดอะ
ใช่ คือแบบเราไม่ได้จอดพักเลยนะ
ใช่
โอ้โห แบบสุดจริงนะครับ ที่สุพรรณบอกเลยว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้องๆเขามาต้อนรับพวกเราดีมาก
มาเยอะด้วยนะ
นะครับอืมมาเยอะด้วยนะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าใครอยากดูเดี๋ยวไว้ติดตามช่องนี้แล้วกันนะครับผมท้ายคลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารายได้นะครับที่แอดไอวินเลยแนะนำเลยนะครับผมเขามีบริการ True Money Wallet ได้ด้วยและอย่างหนึ่งไม่พอถ้าบอกว่ามาจากช่องบิลลี่ตะโยนะฮะรับไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห อย่างนี้ต้องไปสมัครกันแล้วนะครับแอดกันไปในไลน์นะผมแอดไอวินกดติดตามไว้กด subscribe ไว้นะครับนี่สำหรับคำนี้เดี๋ยวสำหรับคันนี้เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะ <laughs> ไว้เจอกันคลิปต่อไปเนาะ ไว้เจอเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยวเดี๋ยวพาแบบไป survey
คันนี้ไปรอบเมืองนะ
เออนั่นแหละนะครับ
โดนเขาเด็กอีกเดี๋ยวโดนเขาเด็กมา
ไว้เจอกันครับผม <laughs> ไว้เจอกันไป let's go.
ครับ